สวัสดีครับเพื่อนมาต่อคลิปที่สองเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหม เขาเก็บคืนเก็บฟืนค่ะบนบนบนหลังคาเรือ เพื่อจะจุดไฟให้ความอุ่นในรถในเรือเนาะ ในช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวแล้วก็จุดฟงจุดไฟฟืนเนาะ ก็เหมือนใน ในบ้านเนาะ ในบ้าน บ้านเรือนคนบางบางบางบ้านเขาก็ยังจุดไฟอยู่นะคะ จุดไฟตรงปล่องไฟเนาะ บางบ้านเขาก็ใช้เครื่องทำความอุ่นแล้วนะคะไม่ไม่ ไม่จุดไม่เผาอะไรอีกแล้วในบ้านเนาะ ประมาณนี้นะ ฝนก็เริ่มจะตกเนี่ยเพื่อนๆควันขโมงเลยเขาจุด เขาอะไรนะเขาเขาเผาฟืนอยู่ข้างในเพื่อนๆ บ้านเนาะคีโกย บรรยากาศครึ้มๆฝนตกมาฝากเพื่อน ไปเรื่อยๆเนี่ยควันขโมงนี่ไม่ใช่ควันอะไรนะเพื่อนๆ เขาจุดไฟกัน <laughs> จุดไฟในเรือเนาะ เดี๋ยววันนี้แสงเดินไปฝั่งนี้กับน้องอาชี ไม่ข้ามถนนใหญ่ละ ไปฝั่งนี้กัน เข้ามาเนี่ยค่ะเดินข้าม น้ำไหล บรรยากาศบรรยากาศ ดอกไม้ก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ นี่เต็มอยู่เลย นี่ ยังออกเต็มเลยนะคะ เหมือนอะไรนะเพื่อนๆ เหมือนนางรำ <laughs> นางเต้นระบำ บาบารีอะไรนะบาบารีน่าเหรอบาบารีน่าบาบารีน่าใช่ไหมแกพูดถูกไหม บาลารีน่าหรือบาบารีน่า <laughs> เรียกไม่ผิดเรียกผิดผิดถูกถูกไปละ รับชมเพลินๆไปนะเพื่อนๆ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแสงก็จะได้มาถ่ายฝั่งนี้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะได้ไม่เหมือนคลิปอื่นเนาะนี่ไง เนี่ยเมื่อวานเนาะไอ้คลิปก่อนแสงจะปั่นจักรยานข้ามสะพานตรงเนี้ย ออกถนนใหญ่ แต่วันนี้เดินเดินลอดนะคะวันนี้เดินลอดกับน้องอาชี แล้วก็เนี่ยคลองน้ำฝั่งนี้มันก็จะแยกไปอีกทางหนึ่ง ทางไปป่าเห็ดค่ะเพื่อนๆอันนี้ทางไปป่าเห็ด ส่วนทางนี้ก็เดินกลับบ้านน้องเป็ดน้องนกเต็มเลยวันนี้นะ โบยบินกันเต็มเลยเพื่อนๆอยู่ใต้สะพาน <laughs> อยู่ใต้สะพาน Come on look what you doing?
โอ้ยควันขโมงเลยเพื่อน เผาขยะหรืออะไรกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมควันเยอะจังเลยเนี่ยขโมงเลย โอ้ยน้องเป็ดน้องหงส์เลยน้องนกบินกันใหญ่ว่อนเลย ควันเพื่อนๆควัน อุ้ยนี่ดอกไม้นี่สวยจังเลย อุ้ยเข้าหน้าหนาวแล้วเขาก็ยังมีดอกไม้ เขาก็เป็นฤดูของใครของมันเนาะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของฤดูเขาเนาะวันเวลาเวลาเขาออกเนี่ย คลองน้ำอย่างนี้เลยเพื่อนๆ โอ้ยสวยงามเพื่อน ดอกอะไรไม่รู้นะสวยงาม คลองโอ้ยควันขโมงเลยเพื่อนๆโอ้ ไปกันต่อโอ้ยเขาเผาอะไรกันเผาแน่ๆเลยเนี่ยเผาขยะหรืออะไรสักอย่าง เอามาน้องอะสิ ควันเยอะมากเลยและฝนตกด้วยเนาะควันมันก็ไม่ไปไหนเพื่อนๆ <laughs> เออฝนตกเนาะควันก็ไม่ไปไหน บรรยากาศ เนี่ยสะพาน ไม่เห็นเนาะควัน มองไม่เห็นควันบังหมดแล้ว ได้ยินเสียงเป็ดเพื่อนๆน้องเป็ดเต็มเลยนู่นบินว่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะเดินไปใกล้ๆหน่อย พาน้องชีเดินไปใกล้ๆหน่อย มอนาจี เดินวินว่อนกันเลยสงสัยตื่นควันกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อน <laughs> บินว่อนเดี๋ยวเสไปดูใกล้ๆเดินไปใกล้ๆ อันนี้ก็ต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ค่ะ นี่โผล่ขึ้นมาเพื่อนๆ โผล่ขึ้นมา นี่เต็มเลย เต็มเลยเพื่อนๆมีไผ่ขึ้นเต็มเลยนี่ ยาวแล้ว นี่ เขาเป็นเอ่อเป็นขนขนนะเพื่อนไผ่เอ่อไผ่ที่เป็นขนขน แต่ว่าเขาลำเล็ก ลำเล็ก แสงพาไปเดินใกล้ๆไปดูใกล้ๆน้องเป็ดน้องหงส์ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไปเห็นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าควันเพื่อนๆ ควัน ควัน เดี๋ยวดูตรงนี้ว่าจะเห็นชัดไหม ฝั่งหนึ่งก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นเป็นในทางรถฝั่งหนึ่งก็เป็นคลอง อันนี้ต้น แอปเปิลนะคะโอ้นี่ไงต้นแอปเปิลอยู่นี่ แอปเปิลแอปเปิล เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ใช้กล้องอันนี้มันซูมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวแสงต้องไปหา ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วว่าเขา เขาใช้ยังไงกล้องอันนี้เนาะ ไม่น่าจะซูมได้นะแสงว่า กล้องอันนี้ไม่น่าจะซูมได้ เพราะว่าเป็นกล้อง พูดถึงมันก็ถ่ายได้ทั้งวิดีโอทั้งอะไรนั่นเห็นไหมเพื่อนๆควันฝั่งนู้นน่ะมองไม่เห็นเลย น้องเป็ดน้องนกก็บินกันว่อนเลยนะคะบินกันว่อนเลย นี่ค่ะเต็มเลยนี่ น้องเป็ดเต็มเลยอุ้ยน้ำไหลมาฝั่งนี้ น้ำทำไมมันไหลวน ไหลวน ไหลวนลงทางนี้ อ๋อนู่นไงโอ้น้ำไหลนู่น ลงตรงนู้นเพื่อนๆน้ำไหลลงตรงนู้นมีสองฝั่ง ตรงแยกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวพาน้องอาชีไปใกล้น้องเป็ดน้องหงหน่อยน้องหงอยู่นู่น ไปดูกันว่าน้องๆทำอะไรกันอยู่ ฝนตกอย่างเงี้ยแล้วน้ำเนาะแต่ก่อนไอ้ที่เป็นไอ้สีส้มๆตรงเนี้ยเพื่อนๆมันอยู่นู่นอ่ะมันอยู่นู่น อันนี้เขาเลื่อนน่าจะเลื่อนขึ้นมา เลื่อนเข้ามาใกล้ๆนี่ค่ะน้องเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ดเต็มเลย น้องเป็ดเต็มเลย เขากินกินอะไรไม่รู้ตรงน้ำไหลมีอะไรลอยมา อืมฝั่งนู้นควันเพื่อนๆเห็นไหม นู่นแสงเดินมาจากฝั่งนู้น น้องเป็ดเต็มเลย นกด้วยมีนกด้วย นกที่อยู่ตามเอ่อทะเลนะเพื่อนๆไม่รู้เขามาอยู่อะไรตรงนี้ เนี่ยที่บินบินอยู่นั่นน่ะ นี่น้องเป็ด เต็มเลยค่ะตรงเนี้ย น้องอยู่กันเต็มเลย น้องหงก็อยู่นู่นเพื่อน อีกตัวนึงดูเหมือนเล็กตัวเล็กเป็นลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจมีสามตัวเพื่อนๆมีสามตัวน่าจะมีเยอะกว่านี้นะไม่แน่เขาไปไหนกัน ไปไหนน่าจะไปไหนสักที่ เพื่อนชมบรรยากาศ ครึ้มๆฝนตกวันนี้ ฝนน่าจะตกทั้งวันละวันนี้ <laughs> แต่ตอนแสงถ่ายนี่มันตกลินลินหน่อยๆเนาะโอเค เออเดี๋ยวแสงเดินไปไม่เคยเดินมาทางนี้เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูหน่อยนึง กลัวนะชิ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้หน่อยนึง ไม่เคยเดินมาถึงนี่เพื่อนๆ ในเมื่อมาแล้วก็เนาะเออมามาให้ถึงหน่อยดูอ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงน้ำไหลแรงมากๆเลยเนาะ มาดูน้องหงส์ใกล้ๆด้วย เนี่ยน้องหงส์อ่ะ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 เนอะจะไล่เพื่อนๆอ๋อนี่ไงสี่ตัวน้องหงส์สี่ตัวนี่ไง Be good อาเช be good นี่ไงน้องหงส์สี่ตัวเพื่อนๆนี่ สี่ตัว นู่นนะเพื่อนๆน้ำไหล น้ำไหลลงตรงนั้นฝั่งนั้นแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนู่นแรงมากๆเลย น้ำไหลแรงมากๆเลย โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองแสงไม่เคยเดินมาถึงนี่เพื่อนๆเนี่ยน้องหงส์อะที่อยู่ค่ะ เขาอยู่เขาจะมาอยู่กันตรงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยสี่ตัว สี่ตัวน่าจะคู่ใครคู่มันเนาะ แต่ไม่เคยเห็นลูกไม่รู้ไปไหนเนาะไม่ไม่เคยเห็นเขามีลูกหรือมีอะไรสักอย่างเพื่อน เขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยไม่รู้กี่ปีแล้วนะคะอยู่กันอย่างเงี้ย หรือมีคนเอาไปกินหรือเปล่า เพราะมีเจ้าของนะคะหงน้องหงน่าจะมีเจ้าของค่ะแต่ว่าเขาเอามาปล่อยเลี้ยงเป็นธรรมชาติไปเลยเนาะปล่อยในคลองนี้เลยนะ อืมโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศ วันนี้มาเก็บน้องเป็ดให้ดูนะเพื่อนน้องเป็ดน้องหงน้องห่าน ห่านก็เต็มเลยเนี่ยน้องห่านน้องห่าน น้องเป็ดจะตัวเล็กๆแล้วก็มีนกเป็ดด้วยเพื่อนๆนกเป็ด โอ้ยเขาดำน้ำ <laughs> นกเป็ดดำน้ำด้วย <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าในกล้องเนาะ น้องเป็ดเอ่อนกเป็ดมีกี่ตัวเดี๋ยวหนึ่งดำน้ำไปหนึ่งตัว นกเป็ดเยอะอยู่เพื่อนๆนกเป็ด นกเป็ดเยอะอยู่ โอเคค่ะพาน้องอาชีกลับบ้านเสงก็จะได้ไปทำงานเนาะ โอเคเพื่อนๆ ไปกัน เดินกลับ เดินกลับ ฝั่งนู้นจะเป็นเอ่อถนนหนทาง เดินกลับ เดินกลับกันค่ะ ดีนะที่ฝนไม่ค่อยตกแรงเท่าไหร่ <laughs> แสงก็ได้ได้เก็บภาพนะคะเพื่อน กะว่าจะเก็บภาพเนาะถ้าฝนตกนะเพื่อนภาพก็จะสวยไปอีกแบบเนาะเออบรรยากาศฝนตกเนาะ แต่เรานี่แหละจะเปียก <laughs> ไม่ได้เอาร่มเอาอะไรมาใส่เสื้อกันฝนมาก็จริง แต่ก็ยังเปียกอยู่ดี ไปกัน เมื่อได้ออกจากบ้านทีก็เก็บเก็บเก็บไว้นะคะถ่ายเก็บไว้เก็บไว้เพื่อนๆเวลาวันไหนเรา ไม่มีคลิปลงเราก็ได้เอาลงเนาะ เนี่ยเพื่อน นี่ ป้ายรถเมล์นี่ก็แสงก็จะเดินกลับทางนี้ เดินกลับทางนี้ โอเคค่ะคลิปนี้แสงก็ เดี๋ยวอีกสัก ขอยาวอีกสักหน่อยเนาะ ขอยาวอีกสักหน่อย โทษนะเช ขอยาวอีกสักหน่อยแบตก็จะหมดแล้ว แบตเขาหมดไวมากเลยกล้องตัวเนี้ย สงสัยต้องซื้อเออแสงต้องซื้ออะไรนะ สำรองเนาะแบตสำรองแสงจะข้ามทางตรงนี้ รถเยอะมากเลย ขอเก็บยาวหน่อยนึงตอนนี้ รถเยอะมากเลย โอเคข้ามตรงนี้อาร์ตี้มา ข้ามข้ามข้าม เนี่ยบ้านเรือนเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยเพื่อนๆอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันอย่างนี้ แต่พอดีบ้านของแสงไม่ได้ติดถนนใหญ่เพื่อนเงียบ เป็นหลังสุดท้ายของซอยพอดีเลย <laughs> เสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ข้างทาง รถเยอะ ข้างทางรถเยอะ โอเคค่ะคลิปนี้แสงก็ขอ จบแค่นี้เลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการสนับสนุนนะคะการสนับสนุนนะคะ จากทุกๆเส้นทางนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนเลยนะคะจากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะขอบคุณมากมายค่ะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆของแสงด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ใครยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย